และหลังจากคลิปเมื่อวานเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะได้รับชมศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์แบบโหดๆไปแล้ว มาในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยมารับชมศึกดวลเดือดของทีมปีศาจล้วนๆกันบ้าง เพื่อที่เราจะได้รับรู้อนาคตล่วงหน้าว่าตัวละครตัวไหนหรือตัวละครปีศาจตัวไหนๆเนี่ยที่มันติด meta ในศึกดวลปีศาจรวมไปถึงตัวละครปีศาจแต่ละตัวในระดับ SSR หรือระดับ SSR บวกจะมีตัวไหนที่เราควรเก็บควรปั้นควรทำกันไว้บ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมีคำแนะนำดีๆ จากผมมาไม่มากก็น้อย แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนและก็อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยกระผมเองจะพาเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยมารับชมศึกดวลเดือดภายในทีมของปีศาจว่าในเวลาณตอนนี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์จีนเขาปั้นตัวละครปีศาจตัวไหนมาไว้ใช้ในศึกดวลเดือดในครั้งนี้กันบ้าง และที่สำคัญภายในคลิปวิดีโอนี้เราจะได้เห็นการต่อสู้ของเจ้าตัวละครใหม่อย่างนกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ SSR บวกตัวนี้ด้วยเพราะหลังจากคลิปเมื่อวานที่เราได้ดูไปเนี่ยมันมีเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนตัวนี้อยู่ทั้งหมด 2 ตัว แต่มันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ นอกจากชุบชีวิตเพื่อนภายในทีมเท่านั้น แต่มาวันนี้ผมขอการันตีเลยครับว่าไอ้เจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ SSR บวกตัวนี้เนี่ยจะได้มีการโชว์ ulti โชว์ power กันบ้าง และตัวของมันเนี่ยก็ยังจะแสดงให้เราได้ดูอีกว่าความสามารถของเขารวมไปถึงประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะ skill ระดับ SSR บวกตัวนี้อย่างเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูการวางตัวละครของแต่ละทีมกันบ้างดีกว่าสำหรับคนแรกที่ผมจะดูก่อนเลยนั่นก็คือรูปโปรไฟล์ของฟูบุกิร่างที่
Okay.
2 ตัวละครปีศาจ meta นะปัจจุบันตอนนี้ที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะมีตั้งแต่เจ้าตัวด้วงระดับ SSR บวก5ดาวเหลือง5ดาวม่วงโบรอระดับ SSR บวก5ดาวเหลือง5ดาวม่วง core หลักของทีมปีศาจตัวนี้ขาดไปไม่ได้เกริวกันชุบ SSR บวก5ดาวเหลือง5ดาวม่วง ตัวละครใหม่ล่าสุดนกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ SSR บวก4ดาวเหลือง3ดาวม่วง ตัวละครสาย stun ในระดับ SSR จัดไปเลยเกลวิน5ดาวเหลือง5ดาวม่วง และตัวละครเร่งความเร็วปิดท้ายในระดับ SSR โซนิกร่างที่2 5ดาวเหลือง5ดาวม่วง โดยรวมสำหรับคนคนนี้เนี่ยก็จะจัดตัวละครมาตาม meta ของทีมปีศาจแบบเป๊ะๆเลยนะ ซึ่งตัวละคร meta ของทีมปีศาจเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เจ้าตัวด้วงที่สามารถสะท้อน damage ทั้งทีมได้เอามาไว้ยืนแทงยืนถึกภายในทีมโบรอสระดับ SSR บวกตัวนี้ก็เป็นตัวรับ damage ได้เช่นเดียวกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ulti ของตัวละครตัวนี้มันแรงมากๆ ส่วนเกริวกันชุบตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงมันเป็น core หลักของทีมปีศาจต้องมีอยู่แล้วนะฮะใน patch ปัจจุบัน และที่สำคัญอีกหนึ่งตัวไม่แพ้เจ้าตัวเกริวกันชุบนั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกสำหรับตัวละครตัวนี้ก็จะเปรียบเหมือนกับเจ้าตัวคิงในระดับ SSR บวกนั่นก็คือ skill ติดตัวของเขาเนี่ยสามารถ boost ความเร็วให้กับเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับมันได้ อีกทั้งยังมอบโล่ดูดซับ damage ให้กับเพื่อนด้วยนะฮะทั้งหมด 20%ต่อมาก็จะเป็นตัวละครเกลวินสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยแนะนำให้มีเลยนะใครที่คิดจะเล่นศึกดวลปีศาจเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสามารถ stun ศัตรูได้ทั้งหมด 3 ตัว หากใส่ชุดเดรสเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะ stun ศัตรูได้ทั้งหมด 4 ตัวเลย และส่วนตัวละครปีศาจตัวสุดท้ายเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ SSR บวกใครที่คิดจะเล่น meta ทีมปีศาจตัวละครตัวนี้ควรมีไว้ในทีม เพราะรายละเอียด skill ของเขาเนี่ยดี มากใครที่ยังไม่เคยดูคลิป Review ของตัวละครตัวนี้แนะนำให้เข้าไปดูคลิปนี้ตามที่ลิงก์ด้านล่างผมจะแปะไว้ให้นะและต่อมาเดี๋ยวเรามาดูทีมของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กร่างที่
Okay.
1 กันบ้างตัวละครที่เขาเลือกใช้จะมีตั้งแต่เจ้าตัวด้วงระดับ SSR บวก5ดาวเหลือง5ดาวม่วงโซนิกร่างที่ 2 5ดาวเหลือง5ดาวม่วงโบรอส SSR บวก5ดาวเหลือง5ดาวม่วงคอหลักเกริวกันชุบ SSR บวก5ดาวเหลือง5ดาวม่วงตัวละคร stun เกลวินตัวนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะฮะก็5ดาวเหลือง5ดาวม่วงและตัวละครสุดท้ายจัดไปเลยยุงแดง SSR ร่างที่ 2 5ดาวเหลือง5ดาวม่วงโดยรวมการจัดตัวละครปีศาจของทีมคนนี้เนี่ยดูทรงแล้วน่าจะแพ้ค่อนข้างสูงเลยนะเนื่องจากเขาไม่มีนกไฟฟินิกแมนระดับ SSR บวกหากเขามาเจอกับทีมของฟูบุกิเนี่ยโดนนกไฟคาบทิ้งไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเหลือตัวละครอยู่ในสนามแค่5ตัวเท่านั้น6 รุม 5นี่คือเละเลยนะอีกอย่างหนึ่งคือผมยังไม่ได้นับรวมลูกน้องของโบลอสด้วยลูกน้องโบลอสตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ตัวโอ้โหโดนยำเละๆฮะแต่เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้เนี่ยการวางตัวละครไม่เหมือนกันก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าโอกาสแพ้ชนะมันจะสูงนะเอาเป็นว่าเราเข้ามาดูในการต่อสู้เลยแล้วกันนะซึ่งนะตอนนี้ทีมทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะวางตำแหน่งนกไฟฟินิกแมนร่างที่2ได้ดีด้วยคือวางไปเจอกับเจ้าตัวด้วงด้านบนไงคุณผู้ชมแล้วก็เกลวินจังหวะนี้ก็ทำการไล่โจมตีไปอย่างละดอกนะโซนิกฝั่งตรงข้ามก็สวนกลับมา
Okay.
damage จะอยู่ที่2ล้านยุงแดงก็ไล่โจมตีไปก่อนอีกหนึ่งทีโดนเกลวินไล่โจมตีกลับไปฝั่งตรงข้ามก็ไล่โจมตีกลับมาและนกไฟฟินิกแมน SSR บวกจังหวะนี้ ulti ใส่ด้วงไปเต็มๆครับผม damage เข้าอยู่ที่13ล้านนะแล้วก็ทำการคีบเจ้าตัวด้วงร่างที่2ออกจากสนามไปเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือตัวละครแค่5ตัวเท่านั้นนะและฝั่งของเราทางด้านซ้ายมือเนี่ยมี6ตัวแบบครบถ้วนอีกอย่างหนึ่งคือมีกิกกี้2ตัวด้วยฝั่งตรงข้ามกิกกี้เข้ามาระเบิดก่อนแต่ก็ไม่เป็นอะไรมากมายฮะแล้วฝั่งทางซ้ายมือก็ยิงกลับไปครับผมลำแสง beam จากโบรอร่าง2เข้าไป18ล้าน damage นะแล้วก็ตามต่อด้วยเกริวกันชุบ ulti ไป8ล้านกว่าดูไม่ทันก็ต้องกราบขอไปด้วยนะครับ
Okay.
ฝั่งตรงข้ามก็สวนกลับมา9ล้าน1ยุงแดงไล่โจมตีอีก1ล้าน1แล้วก็จังหวะนี้ก็ปาดไปต่อครับผมเป็น9ล้าน7นะใส่โซนิกร่างที่2ระเบิดพลังสีม่วงไป6ล้าน7ดวงร่าง2เข้าไปโจมตีธรรมดาไม่มี damage เกิดขึ้นเนื่องจากฝั่งตรงข้ามเขามีคอของเกริวกันชุบอยู่นั่นเองและกลับมาใน turn ที่2เจ้าตัวด้วงกลับมาเลือดก็มีอยู่เต็มหลอดแต่โซนิกก็เปิดไปก่อนใส่ที่ตัวยุงพร้อมกับเจ้าตัวเกวินไล่โจมตีกันไปไล่โจมตีกันมานะจังหวะนี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะทำการสวนกลับมาบ้างนะฮะในเรื่องของโซนิกร่างที่2จัดมาเลยลูกพ่อโจจ้าโจจ้าอ้าวโซนิกโดน stun อยู่เมื่อกี้โอ้โหลืมดูแล้วก็เจ้าตัวนกไฟทำการ ulti ยัดเข้าไปอีกแล้วครับคุณผู้ชมด้วย damage 17 ล้านนะเมื่อกี้และเท่าที่ผมสังเกตดูขอย้อนภาพกลับไปแบบช้าๆอีกครั้งหนึ่งฮะเพื่อนๆลองดูเจ้าตัวนกไฟดีๆนะมันจะทำการโจมตีใส่เจ้าตัวด้วงร่างที่2อ่ะจังหวะนี้ลงมาปุ๊บ
Okay.
damage เข้าไปอยู่ที่17 ล้านและหลังจากนั้นคือมันจะคีบเจ้าตัวด้วงออกไปเลยเพื่อนๆสังเกตเห็นความแตกต่างอะไรไปไหมฮะเมื่อกี้ ulti ใส่ด้วงแล้วก็ด้วงโดนคีบออกไปแต่ ด้วงฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ทำการสะท้อน damage กลับมาฝั่งเราเลยนะ ไม่เชื่อลองสังเกตดูอีกทีนึงอ่ะโจมตีลงมาปุ๊บ damage เข้าอยู่ที่ 17 ล้าน และดูครับไม่มี damage ใส่ฝั่งเราแม้แต่นิดเดียวเลย การสะท้อน damage ของด้วงคือไม่มีผลครับลองดูเนี่ย ไม่มีนะ โดนคีบออกไปเลยฮะ ซึ่งอันนี้นี่แหละที่ผมบอกว่ามันโกงแล้วมันดีมากๆครับไอ้เรื่องสถานะการคีบออกจากสนามเนี่ยมันดีกว่าไอ้การติด stun เยอะเพราะว่าไอ้การติด stun ของไอ้เจ้าตัวเกลวินเนี่ยเมื่อเรา stun ออกไปโดนด้วงเนี่ยต่อให้ด้วงโดน stun หรือไม่โดน stun ก็ตามการสะท้อน damage ก็จะกลับมาหาฝั่งเราอยู่ดีเนื่องจากเจ้าตัวด้วงเนี่ยมันยังอยู่ในสนาม แต่อันนี้คือจังหวะโดน ulti ไปปุ๊บแล้วก็โดนคีบไปปุ๊บไอ้เรื่อง skill ติดตัวนี่คือไม่ได้ทำงานเลยครับผมโอ้โหนี่คือแบบโคตรดีนะเพราะว่าฝั่งเราได้ทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามแบบฟรีๆไปเลยหนึ่งครั้งและเจ้าตัวด้วงก็ไม่สะท้อน damage กลับมาด้วย โอ้โห นกไฟฟีนิกซ์แมน SSR บวกตัวนี้นี่มันแจ่มจรัสจริงๆครับคุณผู้ชม ใครที่ไม่มีนี่เป็นไปไม่ได้นะ มันต้องมีจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใน
Okay.
turn ที่ 3 กันเหมือนเดิมครับอ่ะจังหวะนี้ก็โจมตีไปนะโซนิกร่าง2ฝั่งตรงข้ามก็โดน stun อยู่นะสำหรับเจ้าตัวโซนิกร่างที่ 2 ก็ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้ก็จะมาเป็นของฝั่งเรานะอ่ะจัดไปครับผมฟีนิกซ์แมน SSR บวก ulti ยัดเข้าไป 19 ล้าน damage การสะท้อน damage กลับมาหาฝั่งเราไม่มีเลยจ้าโคตรโกงครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่แหละที่เป็นสาเหตุว่าทำไมเจ้าตัวด้วง SSR บวกมันตก meta เพราะมันโดน ulti ไปแล้วมันไม่ได้สะท้อน damage กลับมาทันทีเลยไง มันโดนคาบไปก่อนครับคุณผู้ชม และจังหวะนี้โบลอสยิง beam เข้าไปเรียบร้อย แล้วเจ้าตัวด้วงก็กลับเข้ามาสู่ในสนามแบบปกติฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบอย่างชัดเจนที่มีคนเคยถามก่อนหน้านี้ว่าถ้าหากสมมติฝั่งตรงข้ามมันตายไปหมดแล้วเนี่ย แล้วไอ้ตัวที่โดนคีบออกไปจากสนามเนี่ยจะกลับเข้ามาสู่ในสนามได้หรือไม่ ก็ดูคลิปนี้เพื่อยืนยันไปเลยแล้วกันนะว่าถ้าหากฝั่งศัตรูเนี่ยมันตายหมดตัวละครที่ถูกออกไปจากสนามเนี่ยก็จะกลับเข้ามาในสนามทันทีนะครับ
Okay.
แล้วก็ลงเลือดเนี่ยก็จะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มีลงมีโล่เนี่ยประมาณนี้ อ่ะ ulti เกเรกันชุบไปปุ๊บโดนสะท้อน damage กลับมา 28 ล้าน อ่ะดวงโจมตีไปโดนสะท้อน damage กลับมาอีก17 ล้าน โอ้โห ปัญหาใหญ่แล้วฮะ อ่ะโซนิกโจมตีไปอีกครั้งหนึ่งโดนสะท้อน damage กลับมาเท่าไหร่เอ่ยรอบนี้โบะเข้าไปอีกทีนึง โอ้โห1ล้าน7หรือ 17 ล้านก็ไม่รู้นะดูไม่ทัน นกไฟฟินิกแมน ulti ไป damage ไม่เข้าครับผมเนื่องจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดโล่อมตะไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ damage ก็จะสะท้อนมาแค่1 2 3 4 หน่วยเท่านั้นเอง อ่ะ ulti เกลวินไปก็ไม่ได้มีอะไรนะ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะได้เกิดใหม่อีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม เข้ามา ulti ไปก่อนอีกหนึ่งทีครับผม 11 ล้าน damage โล่อมตะก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ แล้วยิง beam เข้าไปเต็มๆช็อตนี้ เลือดเต็มจำนวนครับผม 20 ล้าน damage โดนสะท้อนกลับมาเท่าไหร่เอ่ยจังหวะนี้ โอ้โห ยังไม่ขึ้น damage สะท้อนนะ ฝั่งตรงข้ามต่อยสวนกลับมาก่อนแล้วโดนสะท้อน damage กลับมาอยู่ที่ 33 ล้านครับคุณผู้ชม นี่แหละคือปัญหาเลยฮะ ถ้าไอ้เจ้าตัวด้วงมันอยู่ในสนามเนี่ย มันจะสะท้อน damage ได้เรื่อยๆนะ และการสะท้อน damage ของมันเนี่ยคือโคตรแรงนะคุณผู้ชม สะท้อนทั้งทีมเอยแล้วก็ damage ของการสะท้อนเนี่ยจะอยู่ที่ 60%หากเราเอาเจ้าตัวเกวินไป stun ใส่มันเนี่ย โดนสะท้อน damage อย่างแน่นอน 100%แต่ถ้าเกิดใช้เจ้าตัวนกไฟร่างที่2คีบมันออกจากสนามไปเมื่อไหร่การสะท้อน damage ก็จะไม่มีอะไรใดๆเกิดขึ้นเลยแต่ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมันเหลือแค่ตัวเดียวนะครับมันก็เลยโดนสะท้อน damage มารัวๆเนื่องจากเราไม่สามารถคีบเจ้าตัวด้วงออกจากสนามได้นั่นเองก็เอาเป็นว่าโดยรวมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในศึกดวลเดือดของทีมปีศาจเนี่ยก็น่าจะเป็นคำตอบให้กับใครหลายๆคนได้ดีเลยนะว่าไอการคีบตัวละครออกจากสนามเนี่ยมันดีหรือว่ามันแตกต่างจากการติด stun ยังไงนะก็ลองดูกันย้ำๆไปเมื่อเราคีบไปปุ๊บสถานะ skill ติดตรงติดตัวไม่สามารถทำงานได้เลยทันทีแต่ถ้าหากเป็นผลออก skill ติดตัวที่ว่ามันจะลด damage ของฝั่งตรงข้ามหรือว่าเพิ่ม damage ให้กับตัวละครของทีมเราเองเนี่ยอันเนี้ยมันยังจะสามารถทำได้นะเนื่องจาก skill เหล่านั้นเนี่ยมันใช้งานไปก่อนที่จะโดนคีบออกจากสนามนั่นเองแต่ถ้าเกิดเป็นพวก skill ติดตัวอย่างเช่นการสะท้อน damage ของดวงอันนี้ไม่สามารถทำได้แล้วก็การเด้งเลือดของเจ้าตัวอะตอมิกอันนี้ก็ไม่สามารถทำได้ส่วนการไล่โจมตีของเจ้าตัวกาโร่ร่างที่2ก็ไม่สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนื่องจากตัวละครของเขาไม่ได้อยู่ในสนามรวมไปถึง skill ติดตัวของไอ้เจ้าตัวคิงตัวนี้ก็ไม่สามารถทำงานได้นะถ้าหากนกไฟฟีนิกซ์แมนร่างที่2ของเรามันมี speed ที่เร็วกว่าแบบเข้าสนามมาปุ๊บเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนมันคีบไปเลยอารมณ์ประมาณนั้นอันนี้ก็ไม่น่าจะมีผลเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นความโหดความโกงของไอ้เจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนร่างที่2แบบชัดๆกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใครที่คิดจะเปิดตัวละครของเขาก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือถ้าใครมีข้ออะไรสงสัยอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่าผมว่างผมมีเวลาผมจะเข้าไปตอบให้แต่ถ้าเกิดคอมเมนต์ไหนผมตอบไม่ได้ก็จะทำการกดไลค์กดหัวใจให้อย่างเดียวก็พอเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน